สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำแกงหอยขมใส่ใบแกงแก้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เติมน้ำมันพืชแล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ พอผัดหอมแล้วนะคะ จะใส่กะทิไปก่อนค่ะ 1 รอบใส่ให้พอเข้ากับพริกแกงนะคะ
ผัดให้
แล้วก็ผัด
ให้มัน
พอผัดไปสักพักนึงเราก็จะใส่กะทิที่เหลือนะคะ พริกแกงเริ่มหอมแล้ว เราก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ สักครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเดือดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เนื้อหอยค่ะ ซึ่งหอยขมนะคะ เราจะต้มแล้วก็แกะเนื้อออกมาแล้วนะคะ ก็คือแคะออกจากตัวออกมา แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จะไม่ได้ทิ้งให้เดือดนานนะคะ เพราะว่าหอยสุกอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดหน่อยๆแล้วก็ชิมนะคะ ดูแล้วยังไม่ค่อยเค็มเราก็เติมน้ำปลาไปอีกค่ะ คนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ใบแกงแก้ค่ะ หรือใบชะพูนะคะ ที่หั่นไว้ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ชะอมนิดหน่อยนะคะ จะไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหอยใส่ใบแกงแก้ของเรา ใครชอบเมนูนี้บ้างคะ สามารถมาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นหรือความรู้ได้นะคะ ว่าแกงกันแบบไหนใส่อะไรเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของแกงหอย นี่ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานค่ะ ก็คือไม่ได้ให้เดือดนานมากเท่าไหร่นะคะ พอแค่พักสุกก็ตักได้เลยค่ะ อันนี้จะแกงแบบไม่ได้น้ำเยอะนะคะ แกงน้ำน้อยๆแห้งๆค่ะ
มันเป็น หอยเสียบเลย
นี่ค่ะ
ตัวคั่วหอยขม
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ